สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ พอดีก็มีหลายๆคนถามว่าพี่ตอนพี่เล่นอีเวนต์อะพี่ใช้ปืนอะไรครับ ช่วยแนะนำให้หน่อยในการเล่นอีเวนต์โอเคครับ เดี๋ยวพี่ก็จัดให้ละกันครับ เราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าที่ใช้ปืนอะไรบ้าง หลักๆ เราก็ต้องมีอย่างน้อยอย่างละหนึ่งชนิดใช่ไหมล่ะครับ ก็ไล่มาเลยครับตั้งแต่ปืนพก ปืนพกมันก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับ แต่พี่ใช้เป็นประจำก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่เลยครับอัลฟาโอเมก้านะครับ เพราะตัวนี้สังเกตนะครับ damage แรงสุดนะครับ อันนี้ลองไปเทียบกันได้นะ แต่เราอัพแค่ สิบเก้า ก็พอครับ ก็ใช้ได้แล้วแหละ ส่วนถ้าใครเหลือเศษสัก สี่พัน ชิ้นก็จะอัพให้เต็ม ยี่สิบ แล้วขายเศษก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน อันนี้พี่ใช้ยาวๆไปก่อน แต่อันนี้สังเกตนะครับ ตัวอื่นมันจะค่อนข้างเบานะ เห็นไหม เจ็ดพัน กว่าๆมีแหกคอกชาวบ้านอยู่กระบอกเดียวนะครับ ไอ้นี่ก็แรงหน่อย แต่ว่าก็ยังแรงไม่สู้กับไอ้นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แต่ตอนแรกถามว่าตอนเล่นแรกๆพี่ก็ใช้ตัวนี้นะ แต่ว่าหลังๆไม่ใช้แล้ว มาใช้ตัวนี้มันจะดีกว่าครับ แรงกว่า ยิงทีหัวแตกสะใจครับ อ่า แล้วเราก็ไล่มาที่ลูกซองนะครับ ถามว่ากระบอกไหนน่าปั้นบ้าง อ่ะ พี่ก็มีแนะนำเลยครับ จริงๆ อันนี้มัน คือมันก็มีหลายตัวนะเล่นได้แหละ แต่ถามว่าที่พี่ใช้หลักๆก็จะมีตัวนี้ครับ Inferno ถามทำไมครับ มันเอาไว้ใช้ตอนแบบมีภารกิจประจำวันนะครับ เวลาใช้กระสุนเพลิงแล้วก็ใช้กระบอกนี้แก้ขัดได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาขายเศษทิ้งหน่อยก็ได้ เยอะเหลือเกิน ขายขายทิ้งไหมครับ เศษเต็มก็ขายได้นะ แล้วก็มีตัวนี้ก็แนะนำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีอีเวนต์มาเท่าไหร่ก็ <coughs> แต่ถ้ามีก็รีบๆอัพไปนะครับ ของพี่เศษก็จะเยอะนิดนึง จริงๆมันก็อัพได้ถึง ยี่สิบ แล้วแหละ แต่ว่าก็ติดเรื่องเงินนะครับ เราเอาไปอัพตัวอื่นก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้พี่ใช้อยู่ประจำมันก็จะมี สอง ตัวนะครับ Inferno กับ นี่แหละครับ เอฟ สิบสอง Thailand เอฟ สิบสอง Thailand ข้อดีก็คือ มันบรรจุกระสุนได้ไวนะครับ บรรจุได้ทีละสองนัดนะครับ แล้วก็ยิงสามารถยิงต่อเนื่องได้ทีละสองนัดเลยนะ แต่ว่าข้อเสียคืออานุภาพมันจะเบากว่า The Surgeon ครับ The Surgeon นี่เป็นหนึ่งเรื่องความรุนแรงอยู่แล้วครับ ไม่เชื่อก็ดูได้นะครับ ให้เปรียบเทียบกันเลยอ่ะ อันนี้ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ที่เลเวลยี่สิบ ส่วน The Surgeon เห็นไหมครับ สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะครับ แรงต่างกันนะครับ แล้วก็อำนาจการทำลายล้างค่อนข้างกว้างกว่านะครับ เราก็มาต่อกันเลยครับ ในส่วนของปืนกลนะครับ พี่ก็มีตัวเลือกให้สอง choice นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Apex ข้อดีของมันคืออืมเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เป็นแบบยิงต่อเนื่องหรือยิงทีละนัดก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้ประหยัดกระสุนครับ พี่ก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนอีกตัวถ้าน้องเลือกได้ พี่ก็แนะนำอีกตัวได้หนึ่งนะครับ ก็เป็น อีชิกก็ได้ครับ พลังเท่ากันนะ แต่ว่าพอดีพี่อัพ Apex ไปแล้วพี่ก็เลยไม่ค่อยสนใจอีชิกเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มันยิงออกทีละสองนัดนะครับ ขั้นต่ำ ส่วนตัวอื่นพี่ว่ามันก็ ธรรมดานะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้แรงกว่านิดนึง แต่พี่ว่าไม่ค่อยคุ้มอะครับ มันกินกระสุนเยอะ ถึงมีกระสุนเยอะก็จริง แต่ว่ากินกระสุนเยอะนะครับ Fate and Fortune นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ อ่า เราก็มาต่อในส่วนของ ปืนไรเฟิลจู่โจมเลยดีกว่า ปืนไรเฟิลจู่โจมก็ ถ้าถามพี่พี่ใช้ตัวไหนบ้าง ก็พี่หลักๆก็จะมีใช้อยู่นี่นะครับ เห็นเห็นกันจะๆเลยครับ ก็คืออาก้าแบตเตอเลียนครับ ก็ถามว่าอาก้าแบตเตอเลียนข้อดีคือ มันมีเครื่องยิงลูกระเบิดครับ มันก็เหมือนเรามีระเบิดติดตัวครับ ทุกครั้งที่เราเก็บ หีบได้กระสุนตัวนี้ก็จะได้ลูกระเบิดแถมมาด้วยหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการเคลียร์ซอมบี้เป็นฝูงๆดีเลยนะครับ ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่ง ส่วนถ้าอีกตัวหนึ่งที่พี่แนะนำให้อัพก็คือ Arc เจ็ด Legion ครับ เพราะว่า เราสามารถ ซื้อ skin เพิ่มกระสุนระเบิดได้นะครับ <coughs> ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ อันนี้คือจะปลดได้ตอนปืนเราเลเวลสิบห้าขึ้นไปนะครับ อันนี้พี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ จริงๆอัพอีกนิดก็น่าจะเต็มแล้วนะ คิดว่าน่าจะอัพได้แค่เลเวลสิบแปดนะครับตัวเนี้ย <coughs> เจ็บคอนิดนึงนะ ส่วนที่เหลือแล้วแต่เลยครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่อีกตัวที่พี่แนะนำก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เค หนึ่ง Striker ข้อดีคือ มีความสามารถกระสุนเจาะทะลวงนะครับ ซึ่ง damage ก็ไม่ได้ต่างกับตัว นี้นะครับ อันนี้จะเบากว่านะครับ อันนี้จะแรงกว่าหน่อย ไอตัวนี้จะแรงพอๆกับ ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆการอัพนี่ว่า อัพยี่สิบก็ยังไม่ต่างครับ เพราะว่ามันยิงไม่ตายนัดเดียวเหมือนกันครับ เพราะว่าการจะยิง ตัวสุดท้ายให้ตายมันต้องใช้ damage สองหมื่นครับ ซึ่งอัพไปประมาณสักสิบเก้าก็ได้ damage ก็น่าจะพอเพียงสำหรับค่า ตัวรองใหญ่ได้แล้วครับ อ่าเราก็มาไล่ต่อในส่วนของปืนไรเฟิลกันเลยนะครับ ไรเฟิลก็มีให้สอง choice นะครับ จริงๆอ่ะมันไม่มีสอง choice หรอก choice เดียวด้วยซ้ำ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ ก็จะใช้ตัวนี้กัน แต่พอ ซึ่ง damage ก็สูงนะ สี่หมื่นหกร้อยแปดสิบ แต่พอมา อัปเดตใหม่ตัวนี้ครับตัวเดียวเลย ยืนหนึ่งครับ อัพแค่เลเวลสิบเจ็ดก็ damage สองหมื่นสองพันแล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องอัพถึงสุดก็ได้นะ แต่ใครอัพสุดจะขายเศษก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับงบที่เรามีนะครับ ว่าเรามีเงินเยอะไหม ถ้าเรามีเงินเยอะอัพเต็มได้ก็เต็มนะครับ <coughs> เพราะว่ามันก็จะได้ magazine สูงสุดนะครับ ส่วนอื่นก็เพิ่มที่ damage ซึ่งถามว่าเราใช้สักประมาณสิบเจ็ดก็ได้ถ้าเรามีตังค์น้อยนะสิบเจ็ดก็อยู่แล้วแหละ แล้วมันก็ยิงค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีความสามารถทะลุทะลวงเหมือนของ Javelin เอ พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ข้อดีคือมันมีเซ็นเซอร์ด้วยครับ ตัวนี้ ทำให้เรามองเห็นซอมบี้นะครับ ที่มันอยู่หลังสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วคือมีลำกล้องที่ไม่บังเหมือนตัว Javelin เอ พี ห้า นะครับทำให้เรายิงได้ ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะครับเราก็มาต่อในส่วนของธนูเลยครับ ธนูจริงๆมันก็ คือต้องถามว่าน้องเป็น วี ไอ พี ป่ะล่ะถ้า วี ไอ พี วี แอล เอ ดี ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ damage ก็ไม่น่าเกลียดแล้วก็ที่สำคัญคือ มันก็บรรจุกระสุนได้เยอะแล้วก็น่าจะยิงได้ดีอยู่นะ แต่พี่เผอิญไม่มีงบนะครับก็สายฟรีครับก็ ก็มีทางเลือกนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับถ้าเป็นธนู การพ้นบาปเลยครับ มันจะมีสองโหมดนะครับ แบบยิงต่อเนื่องกับยิงแบบทีละนัดครับซึ่งยิงทีละนัดจะยิงแรงกว่าสี่เท่านะครับ อย่างตอนนี้พี่อัพไปถึงเลเวล <coughs> สิบแปดแล้วนะครับ ซึ่งก็ยิงตัวรองใหญ่ล้มสบายๆนะครับแต่ถ้าอัพสิบเก้าก็น่าจะตัวใหญ่ทีเดียวล้มเลยครับ แต่ต้องอัพแบบเป็นยิงทีละนัดนะครับ ซึ่งนี้พี่ก็ขาดเศษอีกไม่เยอะครับอีกประมาณเก้าสิบเดี๋ยวพี่เล่นรออีเวนต์มารอบหน้าพี่ก็น่าจะเต็มแล้วแหละตัวนี้แนะนำให้ใช้นะครับธนูดีมากเพราะว่ายิงได้ต่อเนื่องแล้วก็ มันสามารถยิงได้ทีละหลายๆนัดนะครับโหลดทีก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่ามันก็สะดวกดีครับ ถือว่าเป็นปืนที่น่าใช้นะครับปืนธนูดีครับต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกเนาะ นะครับแล้วก็มาต่อกันเลยในส่วนของ อาวุธพิเศษอาวุธพิเศษที่พี่แนะนำก็จะมีอยู่อืมจริงๆมันก็มีหลายตัวนะ อันนี้คือแล้วแต่เราดีกว่าแต่ถ้าถามหลักๆในใจพี่ใช้พี่ใช้ก็มีอยู่สองตัวเนี่ยนะครับ แต่เอ้ไม่ใช่ดีสามโทษทีครับโทษทีพูดผิดจริงๆสามนะครับก็คือจะมี จี แอล ศูนย์ สาม Campus ครับเพราะว่ามันใช้เคลียร์แบบ ซอมบี้เป็นฝูงได้ดีนะครับแล้วการโหลดกระสุนก็ค่อนข้างไวนะครับ ลองมาก็เป็นนี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ไททันนะครับ มันก็ อาณาเขตทำลายค่อนข้างกว้างนะครับจะทำลายเป็นลักษณะในรูปของแบบแนวบั้งพุ่งไปด้านหน้าครับเคยเห็นบั้ง บั้งพวกบั้งยศต่างๆไหมครับของพวกทหารอะไรครับแนวแนวการทำลายจะเป็นรูปตัว V ครับ V พุ่งไปข้างหน้าครับ เรียก V มุมแหลมป่าวะเออประมาณนั้นแหละ หรือถ้ายิงให้ยิงแนวสังเกตเวลาพี่เล่นนะครับพี่ก็จะบอกด้วยนะบางคลิปพี่ก็จะบอกว่ายิงแนวยังไงให้มันโดนให้เยอะๆนะครับ แต่นี้ไปศึกษากันดูได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมีการโหลดกระสุนที่ค่อนข้างนานแค่นั้นเองครับนานกว่าแคมปัสนะครับ <coughs> แต่ถ้าเรากะดีๆก็ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อย่าเผลอกดท่าพิเศษเล่นแล้วกันครับถ้าเราไม่มีบูทกระสุน infinity นะครับแม่งเปลืองชิบหายเลยเหมือนกันแต่ว่าก็สนุกดีครับยิงแม่งก็เป็นดาวตกสวยๆดีครับ ใช้ยิงตอนใกล้จบอะครับเวลากระสุนเหลือก็ สวยดีครับมันดูดาวตก เออประมาณนั้นแหละ ส่วนในปืนที่พี่แนะนำนะครับก็น่าจะเป็น เอ็ม สองพันยี่สิบ Harbinger ครับเพราะว่าถ้าแบบในกรณีที่ศัตรูมันไม่อยู่กันเป็นกระจุกครับแต่ว่ามันอยู่หลายตัวเงี้ยแต่อยู่ห่างๆกันแบบ เว้นทิ้งช่วงกันนะครับไม่ได้เกาะกันเป็นกลุ่มอะแนะนำตัวนี้ก็เป็นปืนที่แนะนำตัวหนึ่งนะครับเพราะพี่ก็ใช้ใช้อยู่นะครับอัพจนตันแล้วนะครับ แล้วข้อดีคือมันมีกระสุนพิเศษครับ ซึ่งแม่ง มันมันจะเรียกว่ากระสุน instant kill ก็ได้นะถ้าที่เป็นกระสุนสีแดงถ้าใครดูที่ทำคลิป เอ็ม สองพันยี่สิบ Harbinger ที่พี่เล่นอยู่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ เวลายิงแล้วมันจะมีฟันพุ่งพวยพุ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือติดกระสุนพิเศษครับ ก็ตายทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ใส่เกราะหรือเลือดเยอะแค่ไหนก็ตายในนัดเดียวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปืน เขาเรียกปืนเสี่ยงดวงครับ ไม่ใช่คุกกี้เสี่ยงคุกนะครับ มันไม่ใช่นะครับ และปืนที่พี่ว่าก็ใช้ดีนะ จากการลองเล่นก็น่าจะมีตัวก็น่าจะเป็น Hellfire นะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้อัพครับ ยังเศษก็ยังน้อยครับ เราคิดว่าปืนเลเวลมันยังไม่สูงพอครับ พี่ก็เลยยังไม่อัพใช้นะ เพราะว่ามันอัพตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ อืม ซึ่งมันจะมี skill พิเศษนะครับ ในการมันก็จะเป็นการใช้เชื้อเพลิงเป็นครั้งๆไปนะครับ ซึ่งต้องอัพเต็มนะครับ ถึงจะ มี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่เต็มก็ยิงได้แค่ประมาณตัว รองบอสนะครับรองใหญ่อะได้ แต่ตัวใหญ่นี่ยิงต้องสองทีนะครับ แต่ถ้ายิงเป็นกลุ่มก็ใช้ skill พิเศษเผาไปเลยครับ ส่วนบริษัทกำจัดผีนี้คงเราคงเลือกอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันมีแค่ตัวเดียวจริงๆ นอกนั้นส่วนอื่นพี่ว่ามันแล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเป็นปืนพิเศษ คือมันมีหลายตัว แต่ถามที่พี่อัพไหนเต็มไปว่าก็มี Nailbiter มันก็สนุกดีครับ ก็ยิงได้เร็ว แต่ว่ากระสุนมันจะเบาพอๆกับปืน แรงพอๆกับปืนกลนะครับ แรงกว่านิดนึง จริงๆแม่งแรงแค่นี้แทบไม่มีผลอะไรนะ เพราะยังไงก็ต้องยิงสี่ดอกอยู่ดี สำหรับ ซอมบี้ตัวใหญ่สุดนะครับ รองใหญ่ก็สองนัดนะครับ ซึ่งถามว่า ทำไมพี่อัพเต็มก็มันก็เล่นสนุกดีครับ เพราะว่ามันอย่าลืมว่ามันมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ เป็นระเบิดอะไรเงี้ย คล้ายๆแบบ อาก้าแบตเตอเลียนนั่นแหละครับ ก็เลยอัพไว้บ้าง เพราะออนใช้ก็สนุกดีครับ เพราะว่ามันมีอีเวนต์มาบ่อยตัวเนี้ย ถ้าเราไม่อัพเต็มก็ยิงเหนื่อยเหมือนกันนะ ก็เลยอัพให้เต็มไปเลยดีกว่า เพราะยังไงเราก็ต้องฟาร์มอยู่แล้ว ครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับคลิปการแนะนำ อาวุธสำหรับเล่นอีเวนต์ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ไม่ใช่ว่าต้อง fix ตามพี่ทุกคนครับ เพราะ step การเล่นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างกระบอกเนี้ยถามว่าดีไหมมันก็มีข้อดีนะครับ คือ มันโหลดทีละนัดนะครับ มันก็ยิงได้ ยิงได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ว่าพี่ว่ารัศมีการทำลายมันแคบไปหน่อยแค่นั้นแหละ นอกไม่งั้นก็โอเคนะ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบไง แต่พี่มี จี แอล ศูนย์ สาม Campus ซึ่งพี่ถนัดการใช้กว่า พี่ก็เลยแนะนำตัวนั้นมากกว่านะครับ ส่วนใครจะใช้ จี แปด Marauder ก็แล้วแต่ความชอบนะ เพราะอย่างที่พี่บอกครับ คือมันต้องอยู่ที่ความชอบของผู้เล่นนะครับ แต่ถ้าถามให้พี่แนะนำเพราะว่าอย่างที่บอกใครถามว่าพี่ใช้ตัวไหนวิ่งอีเวนต์พี่ก็ตามที่พี่บอกนะครับ เราก็ไปดูได้นะครับว่า ยับตัวไหนไปบ้างอย่างเวลาเราเข้าเล่นเราก็ดูได้ครับ มันก็จะบอกอยู่นะครับ ว่าเราเล่น มีปืนตัวไหนแรงๆบ้าง เห็นไหมครับ หลักๆ พี่ก็จะมีไหมครับ ที่พี่บอกทั้งนั้นเลยครับ ปืนกูปั้นทั้งนั้น <laughs> ส่วนใหญ่ปั้นๆนี่ก็จะอยู่แนวหน้าๆหมดเลยนะครับ ยกเว้นในนี่นะครับ Rattlesnake กับ อาร์ สิบเอ็ด Shadow คือมันมีบ่อยครับ ก็เลยต้องอัพไปด้วย นอกนั้นก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ที่เลเวลค่อนข้างสูงแล้วนะครับ Striker นี่ก็กำลังไล่อัพมานะครับ นอกนั้นก็ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ครับ ก็คือเล่นผ่านๆเฉยๆ แต่จริงๆเมื่อก่อนเอสกอร์ปิยองสามพี่ก็ชอบอัพนะครับ แต่หลังๆรู้สึกอีเวนต์มันหายไปจนทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วครับ กลายเป็นปืนหายสาบสูญไปเลย ทางทางโคลัสซัสถ้าใครชอบเล่นก็ได้นะ แต่ว่าพี่มองว่ามันยิงค่อนข้างช้าไง คือมันได้เยอะก็จริงอะแต่ยิงค่อนข้างช้าแล้วโอกาสตายหายก็สูง ถ้าเราเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้คือถามความคิดเห็นพี่สำหรับคนทั่วไปนะ แต่อาจจะมีคนเขาเรียก skill พิเศษก็อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเนาะว่ากันไม่ได้ เพราะถามว่าจะให้สรุปเป๊ะๆมันก็คืออย่างที่บอกครับความชอบคน เราไม่สามารถไป เปลี่ยนความชอบใครได้นะครับ อืม ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำปืนสำหรับเล่นอีเวนต์นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่แนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้ว หรือใครที่คิดว่าเกมไหนมันยากเล่นแล้วแนวไม่จบยิ่งถ้าเป็นแนว Survival นี่พี่บอกเลยครับ ของโปรดของพี่เลยครับ พี่ก็จะได้ลองหยิบมาทำดูนะครับ ไงตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดมันก็ ถึงซาลงบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังค่อนข้างอันตรายอยู่ดีครับ ก็ให้รักษาตัวให้ดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ